เนี่ย อ่ะนี่พ่อเหรอ
Yeah.
มั่นใจตัวเองไว้แล้วหวนเลยครับ
เฮ้ยได้ค่ะชืบ
โยนดิ
วับ
อุ้ยเก่งมากเลยครับตีลูกเดียวออกหลายลูกคนหรือหมาวะเนี่ยโอ้
อ่ะ อ๋อมันทำงานกันเป็นหมู่คณะว่ะ
เนื้อไม่ไหวแล้วเว้ย หิวน้ำเว้ยไม่มีใครเข้าใจหรอกหิว
ฮะ อะไรฮะ โอ้โหมันมาพร้อมอาวุธกาฉีดกูให้ตายเลยอ่ะกูยืนเลยยืนให้มึงฉีดเลย กูจะล่อมึงมามึงตายเนี่ย อะไรนุช เนี่ยโอ้โอ้โอ้ยอ่ะ เส้นมันดีดนุชหยุดหยุดหยุดอ่ะ
ขอคำอธิบาย ว่ามันสร้างมาให้กูเพื่ออะไร เนี่ยไอ้ที่ห้อยแก้วเนี้ยข้างหลังก็ออกไม่ได้ข้างก็ออกไม่ได้หน้าก็ออกไม่ได้ตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้มากูยังไม่เคยใช้แก้วใบนี้เลยเนี่ย และอีกคำถามหนึ่งก็คือมึงเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยฮะโอ้โห ช่างแม่งเหอะเอาไว้งี้แหละ โอ้น้องจอยคอยพี่ก่อนกำลังจะถึงห้องแล้วจ้ะ
แฟบ เข้าร่องพอดีครับ
อะ เอ้าชิบหายโอ้ยังไม่ทันได้ถึงห้องโทรศัพท์กูต้องมาถึงจุดจบก่อนซะละเอ้ยแม่งเอ้ยเซ็งหดเลยกู
ฮ่อเมื่อกี้นะมันเป็นอุบัติเหตุแบบโง่ๆแต่ของกูนี่โคตรโก้เพราะว่าตั้งใจทำนี่สองละ ปล่อย3 4สบายเพราะกูหนีบไว้ได้
ฮะอะไร โอ้โฟมอัตโนมัติว่ะแล้วล้างมือเฮ้ยจะไปอัตโนมัติทำไมอัตโนมืออย่างกูนี่ฉีดเอาเนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็เปิดน้ำล้างจะไปยากอะไร โอเคกูอยากมีมั้งละ อากาศเหมือนฝนจะตกอย่างเงี้ยปีเตอร์จะเดินไปถึงรถไหมวะน่าจะ
เฮ้ยอะไร
อะไรครับพี่
ห้ามถ่าย
โทษ
ฉันใช้อะไรก็ได้เปิดขวดไวน์แม้กระทั่งแก้วใบนี้เชฟแหก
เนื้อมีอะไรแบ่งเขากินมาไหมหนู
อันนี้แบ่งกัน
เนื้อในนี้มีอะไรไหม
ไม่มีหรอกปืนเลย
โอ้ไม่เห็นมีเลย
นี่อร่อย
เนื้อหัวติดออกไม่ได้
นี่ขนมขึ้นชื่อจากเพชรบุรีเลยนะหม้อแกงเนี่ยมีหลายแม่เลยไม่ว่าจะเป็นแม่กิมลังแม่กิมลุยแม่กิมไลแม่กิมวายแม่งเอ้ย
อุ้ยลาปากแล้วเพื่อนเอ้ยวันนี้ มาแดกกันบุฟเฟ่
เอา
นุชมันวางกับดักเอาไว้ว่ะ
เฮ้ย
อันนี้เพื่อนเอาดิ
โอ้
มาแดกด้วยกันมา
โอ้
อร่อยอร่อยของฟรีของฟรีนี่แดกเป็นบุฟเฟ่
มึงสงสารกูมากูสาวางกับดักไว้
กับดักฉลาดฉลาดแบบนี้ใครจะไปติดมนุษย์
กับดักกู
อุ้ยสมองเอาเพื่อนเอาไปแดกซะโอ้อร่อยนะ
<laughs>
นี่
มาแล้วจ้ะทุกตัว
มาแล้วมาแล้ว
ดีใจจริงๆเลยที่เป็นที่รักขนาดนี้ไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกัน
อย่า ถอยไปนี่ผู้กูนี่กูจะมีผู้
ถอย ของ
ฮะ
มานานๆที
เสร็จจอน
เฮ้ย
ผู้ของกู
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่ตูดนี่ของกู
สักหน่อยอ่ะ
ว่าไม่ใช่นะเฮ้ย
นี่ตูด
ไปดีกว่ากู
เสร็จกูละมึง
กูก่อน
เฮ้ยตูด คนยุคใหม่ เข้าบ้านด้วยระบบ smart lock ว่ะ ดีว่ะเป็นระบบสัมผัสไม่ต้องมีกุญแจ ฮะ โอ้โหรหัสมันก็ง่ายเกิน เอ้า ไม่ใช่แค่1 2 3เรียงกันเหรอ โอ้โห เฮ้ย ยังอีก ถ้ามึงจะล็อกขนาดนี้ โอ้โห มึงจำรหัสได้ไงก่อนพ่อหนุ่ม นี่มึงจะเอาให้กูคุ้มค่าเน็ตเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยังอีก โอ้โหยาวเป็นกิโล โอเค กูยอมแล้ว ไม่ปล้นละบ้านมึงเนี่ย ยามที่ยืนเฝ้าหน้าประตูวัดเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยหลับตลอดเลยอู้หลับไม่รู้เวลาถึงว่าเราชอบยืมนาฬิกาปลุกเพื่อนมาปลุกแล้วเนี่ยอีกคนทำไมหน้าคุ้นจัง
ถ้าถามเมื่อนี้จะไปแล้ว
ฮึบวิท วิทเข้า ร้องเพลงเข้าบรรยากาศชิบหาย แม่คุณเอ้ย เรือจะจมอยู่แล้ว มาร้องไททานิกเป็นลาง
ใครบอกว่าเต่าอย่างกูต้วมเตี้ยม กูแค่ไม่ได้โชว์ความเหี้ยมให้พวกมึงเห็นเฉยๆมึงดูเนี่ยขนาดดอมทอเรโต้ยังต้องไปโกนหัวทรงเดียวกันกับกูเลยจริงไหม
ติดไฟแดงนานแล้วจะเป็นลมโอ้ยขอจกสักหน่อยนะขอสักมืดเถอะไม่ไหว โอ้ยชื่นใจกลิ่นมะนาวละมุนดีจริงเลยขออีกข้างนึงแล้วกันนะโอ้ยกลิ่นเนี่ย รู้ไหมเพื่อน นี่เขาเรียกว่าสไตล์การโยนแบบเทพเนี่ย
โอ้โห เทพจัดสะท้อนกลับด้วยใบพัดลมดีไม่บาดหำ
หวานแซ่บอีหลีดีกรีน้ำพริกมะขวา
โอ้ยฝันว่าทะลุเพดานมาแต่มันก็เป็นแค่ความฝันนอนต่อ
ช่วงอย่าให้อาจารย์สมแมวได้สอน โอ้โหอาจารย์
ฮะ
นี่กลับมาจากดวงจันทร์แล้วเหรอฮะอาจารย์
ก็เออดิทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมอะครับ ไม่คิดว่าอาจารย์จะปลอดภัยฮะ
โหยนี่ปากเสียเดี๋ยวมาตบปากแม่งว่าแต่วันนี้มีอะไร
เย้ย วันนี้ก็จะมีคลิปมาให้อาจารย์วิเคราะห์อีกเหมือนเดิมฮะอาจารย์
ลำบากกูอีกนะรอบที่แล้วกูก็ปวดหัวพอแล้วรอบนี้กูไม่ทำ
ขนมแมวเลียลังนึง
ยังไม่รีบเปิดคลิปอีกเร็วๆกูพร้อมวิเคราะห์แล้ว
เอาง่ายจังวะ
ระเบิดท่อครับระเบิดท่อระเบิดท่อเพื่อ มึงระเบิดท่อเพื่อย่างเนื้อเพื่อ กระทะไหม เตาปิกนิกไหม มึงจะเอาไป burn ที่ไหนก็ได้ สมอง
นี่ช็อกโกแลตฮะ
มึงทำอะไร ช็อกโกแลตหัวมนๆแบบนี้ กูแค่คิดไปเอง
คิดอะไรฮะอาจารย์ ฮะ
แล้ว โอ้โห มึงปอกเปลือกเพื่อเปิดไฟโอ้โห ปลอกอย่างนี้แล้วปิดอย่างนี้ มึงคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้วะเพื่อน
เรื่องนี้ต้องพิสูจน์
พิสูจน์ยังไงวะ โอ้โหไอ้สันขวาน ปอกลิปสติกจิ้มเนย แล้วดึงออกมาหมุนยังไงท้าขนมปังว่ะที่ปาดเนยไหมฮะมึงมีไว้หวีผมเหรอ ฮะเฮ้ยโอ้โหแวบแรกโอ้ครีมปาดขากูคิดว่าปาดแล้วมันจะโดดนะเฮ้ย มายากลร่อนไพ่กลางอากาศว่ะโอ้โห เก่งจริงในสายตามนุษย์ส่วนในสายตากู กูไม่เห็นเลยเส้นเอ็นเนี่ยกูไม่เห็นเลยจริงๆนด เฮ้ยมึงรู้ยังว่าทำไมมึงตกปลาไม่ได้เพราะว่ามันเห็นเส้นเอ็นอย่างกูเนี่ย
นี่คือสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมนี้แหละที่กูต้องการ handmade นี่ handmade เองเลยนี่ ม้วนม้วนม้วน นี่แหละ กูฉีกไม่เคยขาดแบบนี้สักที สวรรค์ชิบหาย
คือเพื่อนของฉันบอกว่ามันหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้วเรากำลังปิ้งเนื้อกันอยู่และไอ้นี่คือ
ไม่นะ
ใช่อย่างที่คิดใช่ไหมเนี่ยโอ้โหสภาพ
โอ้โหไม่เกรียม
มันไม่เกลียมมันหำเทียมเลยอ่ะเอาคืนไป
โอ้ โห
ไม่ต้องร้องมันอาจจะไม่พังก็ได้ลองเปิดดูก่อน
เคสมันไหม้อะ
เออใช่มันเป็นแค่เคสที่ไหม้เท่านั้นล่ะลองลอกฟิล์มหน้าจอดูก่อนอาจจะไม่เป็นไรก็ได้
ได้ โอ้ ว้า
เฮ้ยโอ้โหยังเหลือรอดอีกครึ่งหน้าจอเป็นไปได้ยังไง
ว สุดจัด
เอาเฮ้ยยังเปิดติดอยู่ด้วยรุ่นอะไรวะเนี่ยจะซื้อมาใช้มั่ง
เก่าเก่านุเป็ดจ๋านุเป็ดเหลืองน่ารักที่สุดเลยจะ
แป๊บ นี่เป็ดลงเป็ดเหลืองอะไรไร้สาระนี่กูน่ารักกว่านี่กูน่ารักโอ้ยไปก็ไปยากอยู่แล้ว
เอา
มาเล่นอะไรตอนกูเดินเนี่ยโน้ต กูจะเลื่อนจะเลื่อนจะว้ายห้อยเลยไอ้
เยอะจริงๆเลยต้องทำงานทำการไม่มีวันหยุดเลยช่วงนี้เนี่ยเยอะๆๆว้ายว้าย
ทิ้งจีวิงจีเฮ็ดวิบจะวิบซีวิบซีลาลายายาพอ
ว้ายโอ้ โอ้ย ตกใจหมดโอ้โหกูหายใจหมดเลย
เทเลยทาบี
ลูกเต้าเราใครวะเนี่ยมึง
เทเลยทาบี
โอ้ยไม่เตะก็บุญละ
โอ้ไม่เอาไม่โกรธนะฮะ ขณะนี้เครื่องของเรากำลัง I believe I can fly นะคะถ้าเกิดว่าผู้โดยสารท่านไหนอยากได้ขนมแล้วก็หยิบเอาได้เลยนะคะ
โอ้โหนี่มาแบบสไลด์เชียว
นี่เขาเรียกว่าใช้แรงโน้มถ่วงโลกให้เป็นประโยชน์ค่ะมีใครต้องการกาแฟร้อนแบบสไลด์ไหมคะ
ไม่ละขอบใจอันนี้เจ้าหนูน้อยไฮไฟไฮไฟหน่อยไฮไฟ
เนี่ย กะ ไอ้ไฟ
อันนี้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไฮไฟหน่อย
ได้ไว้อ้าว หายไปห้านี่
ผมชอบเสียงรถพยาบาลของเบลเยียมมากที่สุดแล้วตอนนี้ฟังแล้วอุ่นใจ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นกับของเบลเยียมนะ
Belgium.
เนี่ยฟังดู ฟังแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลย
โอ้ยหวนชิบหาย
เบื้องหลังภาพเอฟเฟกต์สวยๆในวันแต่งงานโอ้ย หน้ามืดแล้วเนี่ย ใช้งานคนแก่
ช่วยหรือสาบแช่งมาเนี่ย
มีความสุขมากๆนะลูก
ได้สวยๆ
จะได้ภาพสวยๆโชคดีโชคดี ตกหนักเลยข้างนอก
เปรี้ยงนี่แค่คำเตือนนะเว้ย
เฮ้ย อะไรวะ
แม่มาบนกับกูถ้าได้เมียจะถวายหัวหมูกูเห็นมึงเอาแต่ปลาทูกับไข่ต้มมาให้กูนี่กูเบื่อละ
นี่ก็คือการรวบรวมความรู้สู่สมองในปี 2023
กูต่อสายตรงเข้าสู่สมองทุกวิชาบอกเลยว่าจำได้สบายนอนอัพโหลดอย่างเดียวเดี๋ยวเต็มร้อยแล้วไปสอบได้เลย <laughs> กูนี่แหละมหาเทพคอสเพย์กอนฟรีกไงเหมือนตั้งแต่หำยันผมลงทุนนี่เสื้อตัวละ19 บาททรงผมนี่ลงทุนไป 30,000
ฉาบนี่ฉาบฉาบแล้วปาดปาดระวางเฮ้ยทำไมยังไหลอยู่วะเอ๊ะไหนลองวัดดูหน่อยดิ ก็ตรงใช้ได้อยู่นี่หว่าทำไมยังไหลวะ
เกาเกาหน่อยเกา
เฮ้ย น่ารักจังเกาเกาให้เกาเกาเกานะเกาโอเคนะ
เอ้ย สบาย
เกาต่อนี่จะเอา
ไม่เอาเกาเกาหน่อยเกา
อะไรของมึงวะเนี่ย
เกาหน่อยชอบเกาอะ
โอ้เอา
เกาหน่อย
ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้คุณจะลงไปเก็บโทรศัพท์มือถือหรือไม่
เหนือปิงปิง
มานั่งทำตาปลิบๆไม่เสียดายเหรอเพื่อน
ก็แบบ
ไอโฟนเลยนะ
ดูดิ
เจ้าถิ่นเขาไม่ว่าอะไรหรอกจริงไหมพี่ การตัดผมนี่มันต้องมีชั้นเชิงร้านกูนี่ไม่เหมือนใครนะบอกไว้ก่อนนี่ครอบตัดทรงสี่เหลี่ยมไถให้เฮี้ยนเลยข้างหน้าเนี่ยเปิดทางเปิดทางนี่เขาเรียกระบบเลเซอร์เอาไว้วัดความสมมาตรมันจะได้ไถเท่ากันทั้งสองข้างนะไถเลยไถ ทุกอย่างมันต้องวัดให้เท่ากันและลงตัวหัวนี่ต้องเท่ากันทุกมิลลิเมตรทุกเซนเลยถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันเขาถามว่าตัดร้านไหนมาได้อายเขาตายเลย
มาตั้งแต่8 โมงยันจะ2 ทุ่มแล้วยังไม่เสร็จเลย
เหลือมุมฉาก90 องศาได้ยังโอ้ได้แล้วทั้งสองด้านเลยแล้วมุมดิ่งอ่ะ มุมดิ่งก็โอเค
พอให้ช่างปล่อยกูกลับบ้านเถอะ
รีบไปไหนยังไม่เสร็จเลยวะต้องวัดอีกหลายรอบเลยกูบอกเลย
ทรมานกูแท้ๆไม่น่าเข้าร้านมึงเลย
โอ้ยสงสัยแห่มาทั้งวันแล้วเพลียจัดไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูลูก ตื่นก่อนลูกเอ้ยลูกโอ้ยคอหักอยู่ข้างบน ไอ้หนู
โอ้ยน้องพลอยจ๋า
นุช
เอาเข้าไป
นุชอยู่ไหน
วนเข้าไป
นุชหานุชไม่เจออยู่ไหนนุช
เอา ในวันคริสต์มาสปีนี้มีใครอยากจะเจอเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักแบบนี้มั้ง
Merry Christmas, motherfucker.
แค่อวยพรกูก็รู้สึกว่ารุ่งละรุ่งลิ่งไงชิบหาย และนี่ก็คือความเจ็บปวดที่ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆทั้งนั้น เข้ากลางลำเต็มๆแตกแน่นอน
หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างเงี้ยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของเราได้สำหรับวันนี้ไปเที่ยว
จะให้เลือกได้ยังไงก็ทั้งคู่ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันพูดมาอย่างนี้พ่อค้าตกใจนะนี่ไม่แว่นจินุจิพูดอย่างนั้นล่ะเป็นผู้ชายเหมือนกันที่จะบอกว่าสาวน้อยน่ารักโลลิงุยคนนี้เป็นผู้ชายเหมือนกันอย่างนั้นเหรอทาจิบานะก็บอกใช่ต่อไปคำเดียวสั้นๆ ราอูล <laughs> ราอูล